ดอกไม้ไฟเริงระบำ
เห็นกลิ้งไปเลย
ยา เฮ้ย ฮ่า ดา เธอน่ะ หนวกหูชะมัด ฮะ ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด
เห็นกลิ้งไปเลย
ยา จงกลายเป็นเท่าธุลี ยะ จงเริงระบำ ท้าย อย่างงดงามยะ
เห็นกลิ้งไปเลย
เฮ้ จ้ะ หางไม่ครบ แล้วเหรอเนี่ย มาเล่นกันไหม
อย่า อย่า
ฮะ จ๋า ฮะ พลังเยอะนักเหรอ งั้นก็แบ่งมาให้ฉัน เสียงรบกวนหายไปได้สักที